ยาที่ผมยกตัวอย่างมา มันจะมีเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นนะฟูเรโนเป็นสารไดโนทีฟูแรน 20% SG SG มันดูที่ตรงไหน ดูตรงนี้ครับนี่ดูตรงนี้ หน้าตาฉลากยามันจะเป็น pattern รูปแบบเดียวกันหมดเนาะฉลากด้านหน้า บนสุดมุมขวาจะบอกกลุ่ม อย่างตัวนี้เขาจะบอกกลุ่มว่าเป็นกลุ่ม 30 สารกำจัดแมลง หมายความว่า ยาตัวนี้หรือผลิตภัณฑ์ตัวนี้กลไกการออกฤทธิ์เป็นยากำจัดแมลงอยู่กลุ่มออกฤทธิ์ที่ 30 ถัดมาก็จะเป็นชื่อการค้าอย่างตัวนี้ตัวอย่างก็คือตัวโบรนะครับ แล้วก็บอกชื่อสามัญโบฟานิไล ถัดมาเขาจะเขียนเป็นทะเบียนวัตถุอันตราย แล้วก็บอกเลขที่ที่ได้รับอนุมัติทะเบียน แล้วก็บอกพศที่ขึ้นทะเบียนนะครับ อย่างอันนี้ยกตัวอย่างเป็นพศ 2599 รุ่นใหม่ก็จะมีวงเล็บวันหมดอายุให้นะครับ แล้วก็จะบอกถัดมาเป็นกลุ่มสารเคมี ถ้ามีความรู้ก็อ่านได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ถัดมาสารสำคัญ สารสำคัญเนี่ยเขาจะมีชื่อภาษาอังกฤษ มีอักษรอะไรพิเศษ มีตัวเลขอะไรเพียบเลย ไม่ต้องสนใจ ไปไล่ดูจนสุด เขาจะเขียนว่า 20% ถ้าเป็นกลุ่มยาน้ำเขาจะมีคำว่า W ทับ V ให้เสมอ หลังจากนั้นจะเป็น SC หรือตัวอื่นก็ได้ ถ้าเป็นยาเม็ดอย่างฟูแรโนเมื่อกี้นี้ ผมก็จะบอกว่าเป็น SG สองตัวท้ายจะบอกลักษณะของเนื้อว่ายานั้นนะมีลักษณะของเนื้อยาเป็นอะไร บอกรูปแบบของเนื้อยา ก็อันนี้เป็นวิธีการดู มันจะอยู่ที่ด้านหน้าของฉลาก เนื้อยาเนี่ย เนื้อเม็ด เนื้อผง เนื้อครีม เนื้อน้ำ เนื้อน้ำมัน เราเรียกว่าสูตรผสม ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Pesticide formulate formulate ก็คือการผสม สูตรผสมสารกำจัดศัตรูพืชนะครับ โอเค มาดูฝั่งขวาเนาะ มันจะเป็นสูตรผสม จะมี GR WP WG WS DS SG SP ผมจะบอกวิธีการดูให้แล้วคุณก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ แต่จะบอกตัวที่เราจะเห็นกันหลักๆ พบกันบ่อยๆ บอกความหมายมันด้วย สิ่งที่ผมจะบอกคือบอกสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษแบบที่ให้ดูบนฉลากเมื่อสักครู่นี้ ว่ามันเป็น SC หรือเปล่า WP หรือเปล่า ความหมายมันคืออะไร ลักษณะเนื้อมันเป็นยังไงนะครับ ลักษณะเนื้อก็คือตรงคอลัมน์ที่3นะครับ คอลัมน์สุดท้ายจะเป็นคอลัมน์เวลาที่เราเอายาไปผสมในน้ำละลายน้ำมันจะได้เป็นสารประเภทไหนนะครับ ก็จะระบุให้ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น WP คือพวกนี้เราเห็นบ่อย WP เนี่ยย่อมาจาก Wettable Powder คือผง คือยาผง ลักษณะเนื้อก็จะเป็นผงนั่นแหละนะครับ แล้วก็เวลาเอาไปละลายน้ำมันเป็นสารแขวนลอย มันได้เป็นผงแขวนลอยอยู่ในน้ำ เราเวลาเอายาผงไปละลาย เราอาจจะมองว่าอ๋อมันละลาย มันไม่ได้ละลายนะครับ มันแค่แขวนลอย ตั้งทิ้งไว้มันก็นอนก้น เหมือนแป้งอ่ะผสมน้ำแล้วคนคนคนเสร็จตั้งทิ้งไว้ มันก็นอนก้นนั่นแหละ WP ถัดมาคือ WG WG มันย่อมาจาก water dispersible นะครับ granule granule แปลว่าเม็ด เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นยาในรูปแบบเม็ด WG คือยาเม็ด จะเป็นเม็ด จะเป็นเม็ดแท่ง จะเป็นเม็ดเกล็ด ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม พวกนี้เวลาละลายน้ำเป็นแขวนลอยเหมือนกันWS เราไม่เจอข้ามไปเลยนะครับ DS เราเจออยู่ DS เนี่ยเราจะเจอในยาเมทาแล็กซิล 35% จะแบบผงสีขาวหรือผงสีชมพู ก็เป็น DS เหมือนกัน มันเป็นผงละเอียด จริงๆเขาเอา วัตถุประสงค์ของไอเมทาแล็กซิล 35% เขาต้องการเอามาคลุกเมล็ด ถ้าใครเคยปลูกผักแล้วไปซื้อเม็ดผักมา แล้วเม็ดผักมันเป็นสีชมพูนั่นแหละ คลุกด้วยเมทาแล็กซิลสีชมพู 35% พวกนี้ถ้าเราเอาไปละลายน้ำพ่นมันก็จะเป็นสารแขวนลอยเหมือนกัน SG ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้คือตัวทากี้อีมาแมกติน 5% สูตร SG แปลว่า Water Soluble Granule เม็ดรูปแบบละลายน้ำ ลักษณะเนื้อเนี่ยมันจะเป็นเม็ดหรือเป็นเม็ดแท่งเป็นเกล็ด เมื่อละลายน้ำตัวเนื้อสารหรือเนื้อยาอีมาแมกตินน่ะละลายน้ำเป็นสารละลายน้ำเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำแต่มันจะมีบางส่วนที่เป็นแขวนลอย บางส่วนที่เป็นแขวนลอยในที่นี้เขามักจะบอกว่าเป็นสารเติมเต็ม ตัวอย่างเช่น อีมาแมกติน 5% ของทากี้หมายความว่าถ้าเราซื้อยามา 100 กรัม 5% ใช่ไหม หมายความว่ามันจะมีสารออกฤทธิ์อีมาแมกตินอยู่ 5 กรัม เพราะฉะนั้นไออีมาแมกติน 5 กรัมนี่แหละเวลาผสมน้ำมันจะละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเลย ส่วนอีก 95 กรัม มันเป็นส่วนอื่นมักจะเป็นสารแขวนลอยไม่ละลายน้ำ เพราะฉะนั้นข้อดีของสูตร SG กับ WG คือ WG ยาทั้งหมดนั้นเป็นสารแขวนลอย SG มันจะมียาที่เป็นตัวออกฤทธิ์ละลายน้ำอยู่ ส่วนสารปรุงแต่งอื่นๆ เพื่อให้ทำเป็นรูปเม็ด หรือเป็นรูปเม็ดแท่งได้นั้นนะมันยังเป็นสารแขวนลอย SP นี่ก็คล้ายๆกับตัว SG นะ เป็น water soluble แต่ว่าเป็น powder เป็นผงละเอียด ผงละเอียด พวกนี้ก็ส่วนหนึ่ง เนื้อยาน่ะละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ ตัวเติมเต็มหรือตัวปรุงแต่งจะเป็นสารแขวนลอยนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรยาหน้านี้ ถ้าแหมก็ไม่รู้จะดูมัน WP หรือเปล่า WG หรือเปล่า หรือเป็น SG SP หรือเปล่า แต่รู้ว่ามันผงมันเม็ดมันเกล็ด ถ้าเรามียาอยู่นะเราต้องเรียงลำดับการผสมยาหน้านี้ ผสมเป็นอันดับแรก อะไรใช้มาก ผสมที่หลังอะไรใช้น้อยให้ผสมก่อน สมมุติเรามียาผง2ตัวหรือเป็นยาผง1ตัวยาเม็ด1ตัว ถ้ายาผงเราใช้200กรัม ยาเม็ดเราใช้100กรัม ก็ควรจะละลายยาเม็ด100กรัมก่อน เพราะปริมาณมันน้อยกว่า ที่ใช้เยอะๆละลายทีหลัง หน้านี้ก็คล้ายๆกับหน้าเมื่อสักครู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันเป็นเนื้อครีม หลักๆเราจะเห็นมันเป็นลักษณะเนื้อครีม ได้แก่สูตร SC F S F S เนี่ย จริงๆเขาเอามาคลุกเมล็ดเป็นหลักนะครับ แต่ก็เริ่มเห็นเอามาใช้พ่นพืชบ้างแล้ว เช่น อิมิดาโคลพริด 60% FS พวกนี้เนื้อยาบางส่วน จริงๆแล้วเนื้อยาส่วนใหญ่จะแขวนลอยนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีบางส่วนที่เป็นสารละลาย ไอ้บางส่วนที่เป็นสารละลายพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นสารปรุงแต่งหรือสารเติมเต็ม SC เนี่ยย่อมาจาก suspension นะครับ concentrate เป็นเนื้อครีม จะครีมข้นก็ได้ ครีมจางๆหน่อยก็ได้ น้ำจ๋องแจ๋งหน่อยก็ได้ แต่เป็นเนื้อครีมแหละ นะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะมีสีขาวขุ่นนะครับ พวกยาเนื้อครีมทั้งหลาย ถัดมาคือ CS CS นี่เป็นแคปซูล suspension แคปซูลอ่ะพูดง่ายๆคือเป็นยาเนื้อครีมที่พัฒนามาใหม่ แคปซูลในที่นี้ก็เหมือนให้นึกถึงยาเม็ดแคปซูลที่เรากินอ่ะ มันต้องละลายแคปซูลข้างนอกก่อน เนื้อยาที่อยู่ข้างในมันถึงจะสลายออกมา เพราะฉะนั้นข้อดีของยาที่เป็นสูตร CS ก็คือเวลาฉีดไปแล้วเนื้อยามันจะค่อยๆแตกตัวเรื่อยๆนะครับ แต่เวลาผสมน้ำมันก็จะมีบางส่วนที่เป็นสารละลาย บางส่วนที่เป็นสารแขวนลอยเนาะ อย่างที่บอกส่วนใหญ่ที่เป็นแขวนลอยนะคือเนื้อยานะครับ ถัดมาคือ ZC ZC เนี่ยมันเป็นวิธีการเอายาที่เป็นสูตร CS เอามาผสมกับ SC เช่นไทอะมีท็อกแซนบวกแลมด้าไซฮาโลทิน อย่างนี้เป็นต้น แต่ไม่ได้บอกว่าแลมด้าน่ะมีทั้งสูตรที่เป็น CS และก็ SC เอามารวมกับไทอะมีท็อกแซนที่เป็น CS และก็ SC นะครับ ไม่ใช่ หลักๆส่วนใหญ่มันมักจะเป็นแบบนี้ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง เช่นไทอะมีท็อกแซมสูตรที่เป็น SC เอามาบวกกับแลมด้าที่เป็นสูตร CS อย่างเงี้ย พอ CS บวกกับ SE เราจะเรียกมันว่า ZC นะครับ แต่โดยรวมลักษณะเนื้อยาก็จะเป็นเนื้อครีม เมื่อละลายน้ำก็จะมีส่วนหนึ่งละลายน้ำ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นสารแขวนลอย อย่างที่บอกส่วนใหญ่ไอ้ตัวแขวนลอยเป็นเนื้อยา ถัดมาแถวแรกนะครับ SL SL เป็นยาน้ำ ลักษณะน้ำทั่วไปที่เราเห็นคือน้ำใส จะใสสีอะไรก็ได้ ย่อมาจาก soluble concentrate พูดง่ายๆก็คือส่วนใหญ่เกิดมาจากยาที่มีความสามารถในการละลายน้ำไม่ดี ก็ใช้น้ำเป็นตัวทำละลายซะ นะครับ ยาหลายๆตัวเนี่ยไม่สามารถละลายได้ด้วยน้ำ เขาก็ต้องเอาไปทำเป็นยาผงยาเม็ด หรือเอาไปทำเป็นยาน้ำมันประมาณนี้ ตัวไหนที่ละลายน้ำได้ก็ใช้น้ำเป็นตัวทำละลายก็แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก เมื่อละลายน้ำหรือเมื่อผสมน้ำเป็นสารละลาย 100% อยู่แล้ว เพราะตัวมันเองก็เป็นสารละลายอยู่แล้ว เป็นน้ำอยู่แล้วนะครับ ถัดมา OD เราไม่ค่อยเจอ มันจะเจออยู่แค่ยาของบางบริษัทเท่านั้น OD เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นยาน้ำมันแล้วนะ เป็นยาน้ำมันนะ OD เนี่ย ตอนเราดูเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับยาเนื้อครีม แต่เมื่อนานไปสมมุติว่ายาตัวนั้นมันตั้งอยู่นานปี 2 ปี เราจะเริ่มเห็นมันแยกชั้นชัดเจน เพราะว่ามันคือ oil base oil ก็คือน้ำมันอะ oil base suspension concentrate OD อะบางคนไปบอกว่ามันเป็นยาน้ำครีมไม่ใช่นะครับ มันคือยาในน้ำมันนั่นแหละนะครับ ถัดมา SE SE นี่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ก็ยาน้ำมันเหมือนกันนะครับ ตัวท้ายมันเขียนคำว่า emulsion emulsion คือสารละลายในน้ำมัน ZW ZW เป็นการผสมระหว่างสูตรยาเนื้อครีมที่เป็น CS ที่เป็นสารแขวนลอยเมื่อสักครู่นะครับ กับ EW EW ยังไม่เห็นเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนึงนะครับ นี่คือ ZW ซึ่งไม่ค่อยเห็น ZE ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นยาสูตร CS บวกกับ SE นะครับ SE ก็คือตัวนี้ พวกนี้เนี่ยเมื่อผสมน้ำเนี่ยมันส่วนหนึ่งก็จะเป็นสารละลายนั่นแหละ แต่เป็นสารละลายที่เขาเรียกว่าสารละลาย emulsion คือมีน้ำมันเป็นตัวทำละลาย ยามันอยู่หรือคงสภาพได้ด้วยเพราะน้ำมันในรูปของ emulsion โอเค EW หลังๆเราเห็นบ่อย EW เนี่ยน้ำมันจะเป็นของเหลว ก็คือยาน้ำแหละ และก็มักจะมีสีขาวหรือสีขาวขุ่น บางคนเขาจะบอกว่าเป็นยาเนื้อครีม ไม่ใช่นะครับ มันคือยาน้ำมัน ความหมายของ EW คือ emulsion emulsion แปลว่าสารละลายในน้ำมันอ่ะประมาณนั้นน่ะ oil in water หมายความว่าเอาสารตั้งต้นในการผลิตยาเนี่ยเอามาทำละลายด้วยสารละลายที่เป็นกลุ่มน้ำมัน เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไป oil in water เติมน้ำลงไป สารละลายที่เป็น emulsion เมื่อถูกน้ำหรือผสมกับน้ำมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่น นี่แหละคือลักษณะของสาร EW EM Micro Emulsion ผมไม่เข้าใจความหมายของมันเหมือนกันนะ แต่ลักษณะมันเป็นของเหลว เป็นยาน้ำสีใส สีใสอะไรก็ได้นะครับ แต่เป็นน้ำมันนั่นแหละ ไมโครมันแปลว่าเล็กอะไม่เข้าใจความหมายเหมือนกัน ถัดมาก็คือ EC ที่เราพบกันได้บ่อย Emulsion Concentrate ส่วนใหญ่คนมักจะบอกว่า EC คือยาร้อนไม่จริงเสมอไปนะครับ ไม่จริงเสมอไป ดูกันเป็นตัวตัวดูกันเป็นสินค้าของบริษัทไหนบริษัทใครดูกันอย่างนี้เลยนะดูกันอย่างนี้เลยนะครับ พวกนี้ก็คือเป็นพวกของเหลว มีสีใสสีต่างๆ สีแดงสีน้ำตาล สีเหลืองอ่อน สีเหลืองเข้มได้หมดนะครับ ES เนี่ยเราไม่เห็นอันนี้ใช้สำหรับ คลุกเมล็ดนะครับ หน้านี้ EW EM แล้วก็ EC ต้องสุดท้ายเสมอ ยกเว้นคุณผสม white oil paraffin oil เงี้ยพวกนั้นต้องหลังจากพวกนี้ ถ้าคุณใช้ตัวพวกนี้ พวกยาผงยาเม็ดผสมก่อน ยาครีมถัดมา ตัวไหนใช้น้อยให้ผสมก่อน ตัวไหนใช้มากให้ผสมลำดับต่อไป ในแต่ละสูตรผสมเนาะเช่น กลุ่มยาผง กลุ่มยาเนื้อครีม กลุ่มยาน้ำมันอย่างเงี้ย กลุ่มยาน้ำมัน ถ้าคุณใช้ยาน้ำมัน2ตัว ตัวไหนใส่100ซีซีให้ผสมก่อน ตัวไหนใส่300ให้ผสมที่หลัง ประมาณนี้ นะครับ โอเค อันนี้เอามาสรุปนิดนึง ถ้าเราจะผสมยา การจะเรียงลำดับยาให้เรียงตามนี้ 1 ควรจะวัดสภาพน้ำก่อนแล้วก็ปรับสภาพน้ำถ้าสภาพน้ำไม่เหมาะสม ควรจะปรับ ถ้าน้ำเป็นกรดอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกรดเท่าไหร่ค่ากรดอ่อนๆ เช่น pH ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 เนี่ยคือ pH น้ำที่เหมาะสมและเป็นกรดอ่อน อันเนี้ยผสมได้เลย แต่ถ้ามันเป็นด่างต้องปรับให้ pH มันลดลง ถ้าน้ำขุ่น น้ำเป็นตะกอนควรจะแกว่งสารส้มแล้วกรองเอาน้ำใสไปใช้ วัด pH อีกทีแล้วกันนะครับ ลำดับถัดมาถ้าจะเริ่มผสมแล้วนะครับ ลำดับที่2อะไรก็ตามเมื่อละลายน้ำแล้วให้ความเป็น chelate แก่น้ำใช้คำนี้แล้วกัน ไม่ใช่ว่าตัวมันเองเป็น chelate นะ ให้ความเป็น chelate เช่น สาร chelate มีนะมีสาร chelate ขายนะ แต่ ผมลองละไม่ชัดเท่าไหร่ ถัดมาคือกลุ่มพวกสาหร่ายสกัดทะเลเนี่ยเป็น chelate ธรรมชาติ กลุ่มกรดอะมิโน humic fulvic ใช่นะครับ น้ำตาลทางด่วนไม่ใช่ chelate โดยตรงแต่มีคุณสมบัติส่งเสริมเรื่องของการแทรกซึมดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้ดี เพราะฉะนั้นเอามาเป็นผสมเป็นลำดับแรก ถ้าคุณมีผสมตั้งแต่สาหร่ายอะมิโนแล้วก็น้ำตาลทางด่วนด้วยนะ เอาอะไรผสมก่อนก็ได้ เอาอะไรผสมก่อนก็ได้ ก็ดูที่อัตราละกัน ถ้าคุณใช้อัตราตัวไหนน้อย คุณก็ผสมก่อน อัตราตัวไหนมากก็ผสมที่หลัง ถัดมาลำดับที่ 3 เป็นกลุ่มสารแขวนลอย ก็จะแก่พวกยาเม็ดยาผงยาครีมนะครับ ก็ อันไหนใช้น้อยผสมก่อน อันไหนใช้มากผสมที่หลังเหมือนกัน ถัดมาก็เป็นสูตรสารละลายที่เป็น SL ถัดมา อะไรก็ตามที่เป็นสารละลายแต่มีประจุ เช่น ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเกล็ด เริ่มจากกลุ่มจุลธาตุก่อน ถัดมาค่อยเป็นธาตุรอง ถัดมาค่อยเป็นธาตุหลัก ถามว่าทำไมต้องเรียงจากจุลธาตุผสมก่อน ธาตุรองถัดมาแล้วก็เป็นธาตุหลัก คำตอบคือส่วนใหญ่แล้วกลุ่มจุลธาตุเปอร์เซ็นต์สารมันน้อย ก็เลยให้ผสมก่อน อัตราใช้ตัวไหนใช้น้อยให้ผสมก่อนเหมือนเดิม ส่วนใหญ่กลุ่มจุลธาตุเราใส่ไม่เยอะอยู่แล้วงั้นใส่มันก่อน ธาตุรองเราก็ใส่ไม่เท่าธาตุหลักอยู่แล้ว หรือถ้าใส่เท่ากัน เช่น เราใส่แมกนีเซียมซัลเฟต200 กรัม แล้วก็มีใส่ 0 52 34 200 กรัม แต่เปอร์เซ็นต์ของ 0 52 34 มันสูงกว่าไง เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ที่หลัง พวกกลุ่มปุ๋ยอ่ะมันละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำหรือเรียกว่าสารละลายแล้วมีประจุ แต่ถ้าใครใช้ปุ๋ยยี่ห้อไหนผสมไปแล้วมันไม่ละลาย อันนั้นคือมันใช้ไม่ได้ นะครับ ถัดมากลุ่มสารจับใบ สารจับใบเราถือว่าเป็นสารละลายนะครับ สารจับใบเนี่ยถือเป็นกลุ่มสารละลาย เพราะฉะนั้นในบรรดาลำดับที่ 4 กับ 5 และ 6 เนี่ยพวกนี้เป็นสารละลายหมด งั้นสารจับใบให้ใส่เป็นลำดับที่ 6 คือให้ถัดจากกลุ่มสารละลาย ให้ถัดจากกลุ่มปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ด หรือปุ๋ยพ่นทางใบนะครับ ถัดมาถ้ามีใส่ยาน้ำมันค่อยผสมเป็นลำดับที่ 7 แต่ถ้าไม่ได้ใช้สารจับใบแต่ไปใช้พวก oil paraffin oil white oil petroleum oil ให้ผสมเป็นลำดับสุดท้ายเสมอ ลำดับไหนไม่มีให้ข้ามไปนะครับ เช่น เราไม่ได้ใช้สาหร่ายอะมิโนน้ำตาลทางด่วนไม่ได้ใช้เลย ก็มาใช้พวกยาผงยาเม็ดยาเกล็ด พวกนี้ผสมก่อน ถ้าไม่ใช้พวกกลุ่มยาผงยาเม็ดก็ข้ามไป ตัวไหนไม่มีข้ามนะครับ โอเคลำดับการผสมนี่คือถัง200 ลิตร คุณอาจจะเป็นถัง 1,000 ลิตร 500 ลิตรว่ากันไปนะ ในที่นี้ถัง200 ลิตรนี้คือถังสำหรับพ่น เอาเครื่องพ่นยามาจุ่มสายลงไปแล้วก็พ่น แต่ไอ้ถังดำๆน้ำคุภาษาเหนือหรือบางพื้นที่เรียกว่าน้ำคุ ถังหิ้วน้ำน่ะอันนี้คือถังผสมเขาเรียกว่าถังละลายสารก่อน คือเวลาเราผสมยาเราควรจะ เติมน้ำลงไปในถังพ่นยาคือพวกถัง200 ลิตร 500 ลิตร 1,000 ลิตรพวกนี้ ไปแค่ส่วนหนึ่งก่อนอาจจะสักครึ่งถังแล้วก็มาละลายสารที่เราจะใช้เนี่ยทีละตัวในถังหิ้วทีละตัวนะครับในถังหิ้วทีละตัว ละลายดีแล้วเทลงถังผสมยา แล้วก็มาเริ่มตัวถัดไปแบบนี้พอเราคนในถังหิ้วเสร็จแล้วก็เทใส่ถังผสม พอเทใส่ก็คนยาซ้ำอีกทีนึงวนอย่างเงี้ยไปจนครบลำดับการผสมยาของเราทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าถัง200 ลิตรเราเทสารผมเรียงลำดับเหมือนกันผมเรียง1 2 3เหมือนกันแต่ว่าเทยาทุกอย่างลงไปในถังแล้วค่อยคนทีเดียวไม่ใช่นะครับมันต้องละลายในถังหิ้วอย่างนี้ก่อนหรือน้ำคุก่อน บางพื้นที่ก็เรียกว่าน้ำคุ ประมาณนี้ประมาณนี้